สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งจะพาไปรับของฟรี บอกเลยว่าชุดที่พี่แป้งใส่เนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าฟรีทั้งชุด ไม่มีตรงไหนเสียเงินเลยโอ้โห บอกเลยว่าของมันต้องมี นี่ดูเลยนี่นะคะ ชุดที่พี่แป้งใส่อยู่นะ เคยสอนทำแล้วนะคะสี่ชุดฟรีนะไปดูได้นะคะ ย้อนหลังเลย แล้วไม่ว่าจะเป็นหมวกหน้ากากหรือจะเป็นปีก หรือจะมีน้องมังกรน้อยอยู่ข้างๆนะคะ ก็ฟรี เดี๋ยวจะทำเลยนะคะ ในคลิปนี้นะพี่แป้งอยากให้น้องๆดูให้จบนะ เพราะว่ามันละเอียดมากนะคะ พี่แป้งสอนทุกทริคว่าตรงไหนไวตรงไหนทำยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่ในแมพ Samsung Space Tycoon บอกเลยว่ามันก็ไม่ง่ายและมันก็ไม่ยากแต่พี่แป้งบอกอย่างละเอียดเลยนะ ดูให้จบล่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยเราเข้ามาในแมปแล้วนะคะน้องๆ เราก็เดินตามลูกศรไปเลยค่ะ เพื่อความรวดเร็วและง่ายๆ อันนี้นะคะพี่แป้งเล่นในคอมนะคะ น้องๆ มือถือก็น่าจะไม่ต่างกันนะ มาเลยนี่ teleport ไปตามเขาเลยจ้า เรา teleport มานะคะน้องๆ เราก็จะมาโผล่ตรงนี้เลย ว้าว สวยมาก เขาจะให้เรานะคะ ฟาร์มอัญมณีนะคะ น้องๆ เห็นข้างๆไหมนี่ ก็ทั้งหมดกระเป๋าเรานะคะ จะใส่ได้อย่างละสิบอันเท่านั้นนะคะ เราสามารถอัปเกรดกระเป๋าของเราได้นะคะ แต่ต้องใช้เหรียญข้างบนเนาะ นี่เราก็จะฟาร์มกด E ไปเลยรัวๆนะคะ เราก็จะได้นะคะคริสตัลมาอ่าพี่แป้งฟาร์มไม่เสร็จอ้าวเอาใหม่ตีใหม่ ฟาร์มแบบตีต้องตีแบบกด E ลำยต้องกด E ย้ำๆรัวๆนะคะน้องๆ นี่กดย้ำๆย้ำๆย้ำๆตอนแรกพี่แป้งก็ไม่เซียน พี่แป้งก็ไม่เซียนเนี่ยเราก็ได้มาหนึ่งอันแล้วนะคะ นี่แล้วก็ฟาร์มไปเลยค่ะ อันนี้เป็นทับทิมเนาะเราก็ตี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 ไปนี่ เราได้มาแล้วหนึ่งทับทิม นะคะของที่เราจะใช้ในตอนแรกๆเนี่ยเขาจะให้เราลองก่อนนะคะ ก็จะมีแค่ทับทิมนะคะกับน่าจะเป็นคริสตัลอาจจะมี copper ด้วยนะคะ ที่จะเป็นทองแดงเนาะโอเคเราก็ขออนุญาตนะคะ ขอตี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 ไปก่อนนี่เราก็ได้เพิ่มมาแล้ว พี่แป้งนะคะจะมี trick บอกด้วยนะคะว่าเฮ้ยตรงไหน drop ของเยอะ ตรงไหน drop ของน้อยนะคะ ตรงไหนหาของง่ายๆนะดูให้จบล่ะ นี่พอเราฟาร์มได้จำนวนที่เขาบอกแล้วนี่นะคะเขาก็จะให้เราอ่ะวิ่งไปตรงนี้นะคะ เราก็วิ่งตามมาเลย แนะนำให้วิ่งตามพี่แป้งมานะ มันจะได้ง่ายนะคะน้องๆ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เลเวลหนึ่งนั่นเอง เขาจะให้เรา teleport กลับไป พอเรา teleport มานะคะน้องๆ เขาก็จะให้เราวิ่งตามลูกศรมาเลย เขาจะให้เราไปที่แลบของตัวเองค่ะ นี่เราก็อยู่ที่แลบของเราแล้วนะคะ เราก็วิ่งตามลูกศรมาเลย เนี่ยเวลาเราได้ของที่เราตีมาเมื่อกี้นะคะ น้องๆก็มากด E ตรงนี้เลย เพื่อจะนำของเนี่ยเข้าไปในแลบเนาะ แล้วน้องก็วิ่งตามพี่แป้งมาเลยค่ะ ตรงนี้นะ นี่ เราจะเป็นเหมือนแบบเครื่องสั่งการว่าเฮ้ยเราอ่ะจะเอามาผสมเป็นอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ผสมไปนะน้องๆโดยที่ของอ่ะที่เราเก็บมามันจะอยู่ในนี้นะคะจากที่เราส่งไปเมื่อกี้เราก็เอามาไว้ที่ตู้นี้นะคะเขาจะบอกวิธีเล่นนะคะโดยที่แบบเออมันจะมีลูกศรสอนในช่วงแรกๆนะคะหากน้องๆงงก็ดูพี่แป้งเลยนี่แล้วเขาก็ให้เรากด E ใส่เข้าไปแล้วกดคันโยกลงมาเลยเครื่องก็จะทำงานนะคะโอ้ render ไปเลยนี่เราก็จะวิ่งไปรับของตรงนี้จ้า แล้วก็กด E ที่ของของเรานะคะเราได้มาแล้วค่ะหนึ่งร้อยเหรียญนะว้าวมันก็ไม่ได้ยากนะคะแต่มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงนะคะนี่ตอนนี้ของเราหมดแล้วนะคะน้องๆเราก็จะต้องไปฟาร์มต่อแล้วถ้าหากน้องๆนะคะที่เล่นในคอมนะคะเราจะหยิบเคียวออกมาเนี่ยเราต้องกด C นะคะน้องๆจริงๆแล้วเคียวของเราเนี่ยสามารถอัปเกรดได้นะให้มันแบบตีไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตีมันก็ไม่ได้มากขึ้นนะคะน้องๆมันจะสามารถที่ตีได้ไวขึ้นแล้วก็ตีแล้วได้ของมากขึ้นนะคะอันนี้นะคะของพี่แป้งเนี่ยมันเป็นเคียวเริ่มต้นนะมันจะตีได้ครั้งละหนึ่งอันมันค่อนข้างที่จะช้านะคะหากน้องๆนะคะตีไปสักพักแล้วแล้วเราได้เหรียญมาเนี่ยเราก็ไปอัปเกรดเคียวเราให้มันมากขึ้นนะคะมันก็จะสามารถตีได้ครั้งละสอง สาม สี่เป็นต้นไปเลยบอกเลยว่ามันจะไวกว่าเดิมนะซึ่งกระเป๋าของเราที่เราเก็บเนี่ยเราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะคะน้องๆให้เป็นแบบ สามสิบ ยี่สิบก็ได้ที่ไม่จะเก็บเป็นสิบแบบนี้นะคะน้องๆแต่ว่ามันก็ต้องใช้เหรียญนะคะเราก็ต้องทำงานในแลบไปเรื่อยๆๆๆนะคะน้องๆมันก็ค่อนข้างที่จะฟาร์มใช้เวลานิดนึงนะคะพี่แป้งอ่ะพูดเลยอันเนี้ยพูดจากตรงๆจากใจเลยว่าตัวพี่แป้งกว่าจะฟาร์มจนครบเงินทั้งหมดนะคะน้องๆพี่แป้งใช้เวลานานมากนะคะพี่แป้งทำตั้งแต่ตอนสิบโมงพี่แป้งเสร็จตอนบ่ายสาม อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อเพราะว่าตอนที่พี่แป้งทำเนี่ยพี่แป้งก็ stream ไปด้วยมันก็เลยช้านิดนึงถ้าเอาแบบไวๆพี่แป้งก็ว่าน่าจะประมาณไม่เกินสามชั่วโมงนะน้องๆเนี่ยแร่ที่น้องๆเห็นนะคะตอนนี้น้องๆก็จะเห็นอยู่ประปรายทั่วไปนะคะว่ามันจะมีแค่ copper ทับทิมแล้วก็คริสตัลนะคะมันจะมีอีกหินหนึ่งนะคะน้องๆที่มันไม่ได้ drop ตลอดนะคะน้องๆนี่พี่แป้งจะพาวิ่งไปดูเลยนี่ไง มันเป็นหิน rainbow ค่ะน้องๆเนี่ยมันจะไม่ค่อย drop สเปะสปะนะแต่พี่แป้งมี trick ที่มันจะ drop ประจำว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดู นี่เลยนะคะน้องๆหากเราอยากรู้ว่าเฮ้ยเราจะแลกของยังไงอะไรอย่างเงี้ยมาดูได้ที่ shop นะคะนี่จะเป็นเคียวที่พี่แป้งบอกนะคะตอนนี้นะคะพี่แป้งมีเคียวอยู่เลเวลหนึ่งนะคะเราสามารถอัปเกรดได้และนี่ก็เป็นกระเป๋านะคะที่เราจะใส่ของได้นะคะและนี่ก็เป็นแบบเหมือนแบบความลงความเร็วแต่นี่คือไฮไลท์เลยจ้านี่คือปีกนะคะน้องๆและนี่ก็เป็นหมวกและนี่ก็จะเป็นน้องดราก้อนน้อยและนี่ก็จะเป็นหน้ากากนะคะสามารถมาแลกได้ตรงนี้เลยนะคะน้องๆโดยใช้เหรียญทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะคะทั้งหมดนี่เลยค่ะสี่ชิ้นนะน้องๆโอ้โหบอกเลยว่าฟาร์มกันตาแตกเลยแต่มันก็ไม่ได้ยากไงนี่พี่แป้งก็จะพาไปดู trick ต่างๆนะว่าทำยังไง ของนะคะที่เราทำมาทั้งหมดนะคะน้องๆเราสามารถเลื่อนดูได้นะน้องๆว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างและมันจะสุ่มนะคะว่าน้องๆจะได้เป็นกี่เหรียญกี่เหรียญกี่เหรียญมานะคะในของแต่ละอย่างนะน้องๆเห็นมะนาวข้างบนไหมมันคือพลังงานของเครื่องนะคะน้องๆคือสมมุติตอนนี้เราสามารถทำทั้งหมดได้สิบเอ็ดครั้งนะคะเราจะต้องไปหาพลังงานเพิ่มโดยการที่เราจะต้องไปเก็บมะนาวนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่าเฮ้ยเราจะเก็บมะนาวได้ตอนไหนอ่ะเราจะเก็บได้ที่ไหนเก็บยังไงบ้างนะคะน้องๆมะนาวเนี่ยมันเก็บได้ตอนที่เราเลเวลสองนะคะฉะนั้นน้องๆจะต้องทำตามนี้ตามที่เขาให้ทำนะคะไปเรื่อยจนกว่าจะเลเวลสองซึ่งมันไม่นานนะคะน้องๆมันไม่นานเลยสมมุติถ้าน้องๆกด E ไปตรงไอ้วงข้างๆพวกเนี้ยถ้าน้องๆเฮ้ยเรากดเกินมาอันนึงอะไรอย่างเงี้ยน้องๆสามารถกด F นะคะเพื่อคืนของกลับเข้าไปที่ตู้ได้เหมือนเดิมนะนี่เราก็ใส่คืนไปเลยจริงๆแล้วของเราไม่จำเป็นที่จะเฮ้ยมานั่งทำทีละอันทีละอันหรอไม่ต้องค่ะน้องๆมันสามารถที่จะคูณไปเรื่อยๆได้นะคะน้องๆสมมุติเขากำหนดไว้ว่าเฮ้ยสองทับสองเนี่ยเราสามารถใส่ได้สี่อันนะคะมันก็จะเป็นของสองชิ้นเนี่ยน้องๆก็คูณของไปเรื่อยๆนะน้องๆจะต้องคำนวณเองนะคะอย่างที่พี่แป้งทำอ่ะพี่แป้งทำทีละสิบชิ้นอย่างเงี้ยพี่แป้งก็เลยได้เหรียญไวแต่มันก็ต้องแลกมาด้วยการที่พี่แป้งจะต้องฟาร์มนานมากอัปเกรดกระเป๋าอัพเคียวให้มันไวขึ้นนะคะน้องๆแต่มันก็จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือสมมุติถ้าเราทำมากเกินไปอ่ะเครื่องมันจะช็อตพอเครื่องมันช็อตเครื่องมันก็จะไฟไหม้ไว้น้องๆต้องระวังกันด้วยนะคะแต่ว่าถ้าไฟไหม้ก็ไม่เป็นไรเราก็แค่หยิบถังดับเพลิงที่อยู่ข้างๆของห้องนะคะไปดับเพลิงมันให้แบบเฮ้ยไฟมันดับหน่อยอย่างนี้นั่นเองตอนแรกพี่แป้งก็งงว่าเฮ้ยเขามาขายน้ำมะนาวอะไรตรงนี้อ่ะเราก็งงไปหมดอ๋อจริงๆแล้วเขาขายกันกินกันเองนะคะเรากินไม่ได้นะนี่นะคะตรงที่เราจะไปเก็บมะนาวเนี่ยมันคือเราต้องเลเวลที่สองก่อนนะคะน้องๆว้าวตอนนี้นะคะเราก็เลเวลสองแล้วนะคะเราก็เดินตามมาเลยลูกศรสีเขียวนะเราจะไปที่ฟาร์มมะนาวกันว้าวพอเรา teleport เข้ามาแล้วนะคะน้องๆเราก็วิ่งขึ้นมาตรงนี้เลยจ้า เราก็จะเห็นว้าวมะนาวเยอะแยะเลยเนี่ยเพราะอย่างที่พี่แป้งบอกนะคะว่ามะนาวเนี่ยเป็นพลังงานให้กับเครื่องของเรานะคะพอเราเก็บเราก็จะเก็บได้ทีละสองลูกนะเราก็เก็บไปทั้งหมดสิบลูกเลยจ้า นี่อู้เก็บเร็วเก็บง่ายเก็บแป๊บเดียวเองอ่าแล้วเราก็เก็บเสร็จแล้วนะคะน้องๆเราก็จะไปที่ห้องแลบของเราจ้าไปเลยพอเรามาถึงห้องแลบนะคะเราก็มากด E ตรงนี้เลยค่ะมันก็จะส่งไปเหมือนเดิมเลยแล้วมันก็จะขึ้นนะคะว่ามีอยู่สิบลูกนะคะพลังงานเราเหลือใช้ทั้งหมดสิบครั้งนะคะอย่างที่พี่แป้งอย่างที่พี่แป้งบอกนะว่าพลังงานเนี่ยมันใช้โดยน้ำมะนาวนะอย่าลืมมาเก็บกันล่ะจะหาว่าพี่แป้งไม่บอกพี่แป้งไม่เตือน เดี๋ยวพี่แป้งนะคะจะพาน้องๆไปผลิตเครื่องดูดฝุ่นกันจ้านี่ใช้ copper หนึ่งนะคะแล้วก็ทับทิมสองแล้วก็คริสตัลหนึ่งนะอุ้ยคริสตัลสองสี่นี่เราก็เอาของมาใส่เลยจ้านี่ใส่ตามจำนวนที่เขาบอกนะคะน้องๆแนะนำว่าให้ใส่ rainbow ทุกครั้งนะคะเวลาเราผลิตของนะน้องๆ เผื่อมันจะได้ฟลุกอัปเกรดเป็นของดีเพราะว่าของมันจะ random กันนะคะน้องๆว่าจะมีแบบสอง ร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย ว้าว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สี่มันเป็นพรีเมียมนี่ ใช่ เราก็ต้องมารอรุ้นกันว่าเฮ้ยครั้งนี้พี่แป้งผลิตพี่แป้งจะได้ของราคาเท่าไหร่ เราไปดูกันเราไปดูกันเฮ้ยพี่แป้งได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญว้าวมันจะสุ่มนะคะน้องๆว่าแบบเฮ้ยเราจะได้เหรียญเท่าไหร่อ่ะแต่ละอันที่เราผลิตมานะถ้าน้องๆนะคะอยากอัปเกรดของต่างๆนะคะให้วิ่งมาที่ shop ได้เลยนะนี่พี่แป้งก็มีเงินพอที่จะอัปเกรดเคียวของพี่แป้งแล้วพี่แป้งก็กดอัปเกรดไปเลยค่ะ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะแต่กระเป๋ามันแพงมากเลยอ่ะตั้ง หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะหุย พี่แป้งก็โอเคงั้นฉันอัปเกลียวก่อนละกันเนาะโอเคจ้ากดเลยจ้า พันสามร้อย กดเลยจ้านี่เอ้ยเงินฉันหายไปแล้วเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ โอ้ย ตายแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูนะคะว่าเฮ้ยมันได้สองชิ้นจริงไหมและ หินเรนโบว์อ่ะมันอยู่ตรงไหนพี่แป้งมีที่รับไปดูกันเลยจ้า นี่นะน้องๆเวลาเราตีไปเนี่ยตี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 เนี่ยเนี่ยมันจะได้สองชิ้นเพิ่มขึ้นจริงๆจากตอนแรกที่เราไม่ได้อัปเกรดเคียวนะคะมันก็จะได้แค่เพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นเวลาเราตีนะคะมันค่อนข้างที่จะเสียเวลาอันนี้เหมือนเราก็คูณไปอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แบบเวลาเราก็จะแบบน้อยลงนะคะถ้าน้องมีเหรียญก็อัพไปเรื่อยๆเลยเคียวเนี่ยพี่แป้งว่ามันคุ้มนะ เพราะว่าจะได้เสียเวลาน้อยลงนี่ตรงนี้นะพี่แป้งจะบอกว่าตรงต้นไม้เนี่ยมันมีคริสตัล rainbow ขึ้นมาเป็นประจำเลยแล้วก็ในน้ำในบ่อนี้ก็จะมีคริสตัลนะคะเป็นประจำเลยที่มันจะมาตลอดเลยนะรอแค่แป๊บเดียวเนี่ยเห็นไหมนี่จะมีตรงนี้นะที่หนึ่งแล้วก็จะมีข้างหลังด้วยนะคะอีกที่หนึ่งนะคะน้องๆสามารถมาเก็บกันได้นะคะง่ายมากนี่มันอยู่ข้างหลังนี่เองน้องๆนี่มันเป็นแบบที่รับของพี่แป้งไงแต่คนอื่นก็น่าจะรู้แหละอะ เนี่ยเห็นปะมันตกลงมาอีกแล้วบอกเลยถ้าเราดำอยู่แต่ในน้ำนี่หูเรามีของแบบเพียบเลยว้าวหลังจากที่เรานะคะนั่งหลังขดหลังแข็งนะคะฟาร์มกันตาแตกเลยนะพี่แป้งก็ได้เหรียญครบแล้วว้าวดูสิมีขึ้นตัวพี่แป้งกับรูปพี่แป้งด้วยเย้ น่ารักมากเรามาอวดไงเรามาอวดโหโคตรเท่เลยอ่ะอุ้ยเท่ชะมุนเลยอ่ะน้องๆฮ่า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 โอเคเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่าเฮ้ยมันรับของตรงไหนแล้วมันได้จริงหรือเปล่าแล้วมันใช้เงินเท่าไหร่ตรงไหนบ้างนะคะน้องๆไปดูเลยจ้า ตอนนี้นะคะพี่แป้งก็มีเงิน สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบ นะคะตอนแรกที่พี่แป้งบอกจำได้ไหมว่าเฮ้ยมันต้องใช้เงินเท่าไหร่มันต้องใช้เงินทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะน้องๆมาตรง shop เลยจ้า ตรงนี้นะคะนี่กดไปเลยจ้าแล้วเรานะคะก็กดที่ accessory นะคะน้องๆ นี่พี่แป้งก็จะดูว่าเฮ้ยพี่แป้งอัพอะไรแล้วบ้างนะแต่พี่แป้งไม่ได้อัพตรงวิ่งไวนะคะโอเคเรามาแลกของกันดีกว่า นี่โอ้ย ฉันกว่าจะได้แต่ละอันนี่ฉันแบบ ใช้เวลานานมากนะคะ หลังคนหลังแข็งในการฟาร์มเลยนี่พอเราได้มาแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นด้านขวามือเหมือนเดิมเลย เราก็กดไปเลยจ้าโอ้ใช้เงินเป็นใช้เงินเก่งจริงๆ ได้มาเท่าไหร่ฉันใช้เงินหมดเลยนะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นน้องดราก้อนของเรา หกพันสามพันห้าร้อยห้าสิบ น่ารักมาก และแล้วเราก็ถึงอันสุดท้ายนะคะ เราก็กดรับไปเลยจ้าน้องๆ ว้าว ใช้เงินเก่งจริงๆ นี่นะคะ ขึ้นด้านขวาเหมือนเดิมเลย โอ้เรารับครบแล้วนะคะ หมดสี่อันนะคะ จริงๆอ่ะมันมีห้าอันนะคะน้องๆ แต่พี่แป้งก็ยังงงว่าเฮ้ยอันที่ห้ามันไม่มีให้กดรับเลยอ่ะ แล้วมันจะต้องทำยังไงพี่แป้งก็ยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวถ้าพี่แป้งรู้นะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะรีบมาทำคลิปให้น้องๆเลย เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า เฮ้ยมันได้ของจริงไหม ใส่แล้วเป็นยังไงไปดูกันเลย ว้าว นี่ไงน้องๆ เราได้ของจริงๆด้วยทั้งหมดสี่อัน บอกเลยว่าคุ้มค่ากับเวลาที่เราฟาร์มไปมากๆ เราไปดูกันเลยค่ะว่าใส่แล้วมันจะเป็นยังไง ไปดูเลย นี่แล้วพี่แป้งก็จะมาใส่ให้ดูทีละอันเลยว่าเฮ้ยหน้ากากเนี่ยมันใส่แล้วหน้าตาเราจะเป็นยังไงวะ เออแต่มันก็เท่ดีนะพี่แป้งว่าเออปิดนงปิดหน้าฉันไปเลย อันที่สองก็จะเป็นน้องเหมือนเออจิ้งจอกเหรออ่ะฉันเรียกว่าน้องมังกรน้อยละกัน เป็นเอเลี่ยนมังกรน้อยนี่นะคะห้อยอยู่แปะอยู่ข้างๆหัวไหล่เรานั่นเอง น่ารักมาก และอย่างที่สามนะคะ จริงๆพี่แป้งมาลืมถอดผมออกนะคะน้องๆ มันก็จะเป็นหมวกอะไรก็ไม่รู้พี่แป้งก็งงเหมือนกันเหมือนน้ำมะนาวห้อยอยู่ข้างหัวสองข้างนะ เออมันก็แปลกๆดีมันก็น่ารักดีนะน้องๆ เรามาดูอันสุดท้ายดีกว่าเฮ้ยเป็นปีกเวอร์ไปป้ามันจะสวยเลยขนาดนี้นี่มันของฟรีจริงปะเนี่ยโอ้ยเท่ชะมุดเลยอะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้นะคะ อยากให้น้องๆดูให้จบนะ ถ้าใครดูจบก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
Okay.
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ ว่าพี่แป้งจะมาทำอะไร รอดูเลย